ตัวนี้เป็นรุ่น S3 นะครับ หรือว่าถ้าในอเมริกาก็จะเป็นรุ่น H3 นะครับ ตัวนี้ไม่มี ชัตเตอร์ไฟฟ้า ไม่มี Hot Shoe Sync Flash ไม่มี Self Portrait นะครับ ไม่มี Self Timer ไม่มีตัวล็อกชัตเตอร์นะครับ reset ฟิล์มแบบ manual ท่านกำลังใช้กล้องที่เป็น manual 100% นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง นี้ใช้เมาส์เป็น M42 นะครับ เป็นสกรูเมาส์เมาส์เกลียวนะครับ หมุนเข้าแล้วก็หมุนออกตามสะดวกได้เลยนะครับ เมาส์ M42 ก็จะ หาเลนได้ง่ายนะครับ หลายๆยี่ห้อก็ผลิตเมาส์ M42 มาในช่วงนั้นนะครับ ท่านสามารถใช้ร่วมกับเลนได้หลายแบบหลายยี่ห้อเลยนะครับ ก็สะดวกสบายในการเลือกเลนใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเลน 50 F 55 f 1.8 นะครับ ตัวนี้เป็นเลนมาลายกระเดื่องเงินด้วยนะครับ ในตำนานเลยเดี๋ยว เรามาดู shutter speed Pentax S3 ใช้ speed ตั้งแต่ shutter T shutter B 1 2 4 ไล่ไปจนถึง1ส่วน 1,000 วินาทีนะครับ คนที่ไม่เคยใช้ shutter T ก็จะ สงสัยอยู่ว่า shutter T ใช้งานยังไงนะครับ shutter T ก็หมุนมาที่ตัว T นะครับ แล้วก็ขึ้นฟิล์มนะครับ เวลาที่เราจะกดชัตเตอร์ยาวๆค้างไว้นะครับ แล้วก็กดมานะครับ กดมาที่ shutter T 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับไปตามวินาทีที่เราต้องการนะครับ เวลาเราจะให้ม่านมันปิดลง แล้วก็ หมุนมาทางซ้ายหรือว่าหมุนมาทางขวาก็ได้นะครับ ม่านมันก็จะปิดลง ไม่ต้องเอานิ้วหรือว่าไม่ต้องกดสายลั่นชัตเตอร์ค้างไว้เหมือนชัตเตอร์ B นะครับ นี่ก็เป็นส่วนดีนะครับ ตัวนี้มี sync flash นะครับ เป็น FP FP ก็คือแฟลชรุ่นโบราณที่ใส่หลอดไฟแล้วก็แตก ตูมนะครับ ส่วน X ก็คือ แฟลชสมัยใหม่หน่อยเป็นแฟลชใส่ถ่านนะครับ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกันกับแฟลชทั้งสองแบบได้เลยนะครับ ตัวนี้ sync flash ที่ อยู่ตรงกลางระหว่าง speed 30 กับ speed 60 นะครับ ถ้าคร่าวๆก็อยู่ที่ speed 45 นั่นเองนะครับ มันจะเป็น 30 แล้วก็ X แล้วก็ 60 นะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้แฟลชก็ปรับไปที่ Speed X นะครับ แล้วก็ ใช้แฟลชได้เลยนะครับ ตัวนี้มีบอกว่าขึ้นฟิล์มหรือยังด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสีดำๆมันยังอยู่ไม่มีสีส้มๆขึ้นมาก็แปลว่าเรายังไม่ได้ขึ้นฟิล์มนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นฟิล์มแล้ว นะครับ สีส้มๆก็จะขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เราขึ้นฟิล์มแล้วนะ ก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กังวลเรื่องการวัดแสงนะครับ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆ สูตร Sunny 16 มาฝากด้วยนะครับ ใน ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งค่า Speed Shutter ให้ตรงกับค่าฟิล์มที่เราเลือกใช้ สมมุติว่าเราเลือกใช้ค่าฟิล์ม ISO 100 นะครับ ก็ตั้งไปที่ Speed Shutter 125 นะครับ ก็ตั้งไปที่ Speed Shutter 125 ถ่ายตอนเที่ยงหมุนค่ารูรับแสงมาที่ 16 นะครับ กด Sunny 16 ให้เริ่มต้นที่ 16 เลยนะครับ ตอนเที่ยง Speed Shutter 125 ค่ารูรับแสง 16 นะครับ ตอนบ่ายโมงหมุนค่ารูรับแสงมาอีก stop หนึ่งเป็น 11 นะครับ ชัตเตอร์ยังเท่าเดิมนะ บ่าย 2 ค่ารูรับแสงเป็น 8 นะครับ บ่าย 3 ค่ารูรับแสงเป็น 5.6 นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ค่ารูรับแสงก็เป็นเลข 4 ครับ 5 โมงค่ารูรับแสงเป็น 2.8 นะครับ 6 โมงค่ารูรับแสงก็เป็น 2 นะครับ ทุ่มหนึ่งค่ารูรับแสงเป็น 1.8 นะครับ ใครที่มีค่ารูรับแสง ต่ำกว่านั้นก็ทดข้ามทุ่มหนึ่งมาได้เลยนะครับ พอมันสุดแล้วเนี่ยเราก็มาลดค่า speed ของเรานะครับ 2 ทุ่มปรับจาก 125 มาเป็น speed 60 ครับ 3 ทุ่ม speed 30 ครับ 4 ทุ่ม speed 15 ครับ ก็หลายๆคนมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดถ่ายก่อนเที่ยงล่ะ จะต้องตั้งค่ายังไง ก็เหมือนเดิมครับผม ปรับค่า Speed Shutter ให้ตรงกับฟิล์มวันนี้เราใช้ ISO 100 ก็ปรับมาที่ 125 นะครับ ปรับมาที่ 16 เหมือนเดิม 16 เป็นตอนเที่ยงนะครับ ถ้าเป็น 11 โมงก็ 11 ครับ ถ้าเป็น 10 โมงก็ 8 ครับ ถ้าเป็น 9 โมงก็ 5.6 ครับ ถ้าเป็น 8 โมงเช้าก็ 4 ครับ ถ้าเป็น 7 โมงเช้าก็ 2.8 ครับ ถ้าเป็น 6 โมงเช้าเลยก็ 2 ครับ ตี 5ก็ 1.8 นะครับ ก่อนนั้นก็ไม่น่าจะมีใครถ่ายรูปตอนคืนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าการตั้งค่าของ Sunny 16 แบบนี้ใช้ได้เฉพาะกลางแจ้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงน้อยกว่าข้างนอก เราก็ลดตัวเลข speed shutter มาสัก1 stop หรือ2 stop ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนเที่ยงนะครับ เราใช้ ISO 100 speed อยู่ที่ 125 ตอนเที่ยงค่ารูรับแสงเป็น 16 เราจะถ่ายรูปในคาเฟ่เลย แสงข้างนอกกับแสงข้างในต่างกันเยอะมากเลย เราก็ลด speed shutter ของเราครับ มาสัก1 stop ก็คือ 60 หรือว่า2 stop ก็คือ 30 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าต่างแสงนะครับ กด Sunny 16 ใช้กับกลางแจ้งได้ น่าจะใกล้เคียงเลยแหละ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนำไปใช้กันดูนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ฟิล์มแล้วก็ชมภาพกันนะครับ การเปิดห้องฟิล์มก็ ตัวนี้ ดึงลงมานะครับ แล้วก็เปิดห้องฟิล์ม นะครับ ฟิล์มที่เราจะใช้วันนี้เป็นฟิล์ม โอ้แม่ชมยงระวงตบแผะของทางร้านนะครับ จะเป็นฟิล์มหนังหมดอายุแล้วนะครับ แต่ก็ยังให้ภาพที่สวยงามอยู่นะครับ เรามาใส่ฟิล์มกัน ยกตัวนี้ขึ้น แล้วก็ล็อก ให้หางฟิล์มอยู่ด้านล่างเสมอนะครับ แล้วก็ ดึงฟิล์มมาใส่ช่อง อีกด้านหนึ่งของแกนนะครับ ยัดเข้าไปลึกๆเลย แล้วก็ขึ้นฟิล์มครับ ขึ้นฟิล์มเสร็จกดถ่ายทิ้งรอบนึงก่อน แล้วก็ขึ้นฟิล์มใหม่ครับ ให้ตัวหนามเตยตรงนี้ มันล็อกฟิล์มอยู่นะครับ แล้วก็ ปิดฝาห้องฟิล์มเลย แล้วก็ล็อก ห้องฟิล์มไว้นะครับ วันนี้เราใช้ ค่าฟิล์ม ISO 50 แล้วก็ตั้ง speed มาที่ 60 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็น เราก็จะใช้ F4 speed 60 ถ่ายที่กลางแจ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมๆกันได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องกับ Pentax S3 ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องทางติดต่อใน Facebook ด้วยนะครับ ก็จะมีรอนานคัลเลอร์แลบกับ SETOFILM นะครับ เป็น Facebook Fanpage นะครับ ใครที่อยากชมภาพสวยๆ ใครที่ต้องการข้อมูลอุปกรณ์ ข้อมูลกล้องถ่ายรูปตัวอย่างภาพตัวอย่างจากกล้องจากเลนส์จากฟิล์มก็เข้าไปเลือกชมกันได้เลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นก็เข้ามาเยี่ยมเยียมที่ร้านเราได้นะครับ วันนี้ต้องกับ Asahi Pentax S3 ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากได้สายเท่ๆแบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่Shopee นะครับ เป็นร้านรอนานคัลเลอร์แลบหรือว่า SETOFILM ลองค้นหาดูนะครับ ก็จะมีสายเท่ๆอย่างนี้เป็นสายหนังแท้เราทำมือเองนะครับจำหน่ายด้วยนะครับ ราคาไม่แพงใครที่มีระบบผ่อนก็สามารถผ่อนได้ ใครที่ต้องการเลือกซื้อหาตัดบัตรเครดิตใจเก็บเงินปลายทางอะไรมีหมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่อง SETOFILM นะครับ คลิปหน้าต้องจะพาไปถ่ายรูปที่ไหนใช้กล้องตัวอะไรก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ